ก่อนจะพาคุณผู้ชมไปดูรีวิวแบบเพลินตานะคะ
ครับ
พาไปดูเรื่องนี้ก่อนมันอิ่มใจ
อืม
อันนี้นะอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจเขาบอกน้ำตาท่วมร้านเลยค่ะเป็นเรื่องจากร้านชาบูร้านหนึ่งนะคะมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้บอกว่ามีพ่อลูกเป็นคุณพ่อกับลูกสาวคุณพ่อเนี่ยพาลูกสาวมาทานชาบูที่ร้านร้านหนึ่งเพราะว่าเป็นวันเกิดลูก
ครับ อา
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงเห็นราคาหน้าร้านอ้าวคือลูกสาวส่วนสูงเกินส่วนสูงเด็กแล้วค่ะ
ครับ
ก็จะมีคิดราคาราคาหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
คุณพ่อบอกเอาเตรียมเงินมาไม่พอทำยังไงดีคุณพ่อบอกว่างั้นให้ลูกอ่ะเข้าไปกินคนเดียวเดี๋ยวพ่อนั่งรอข้างนอก
เพราะมันต้องมีราคาผู้ใหญ่ของพ่อด้วย
ใช่ค่ะคือเขาเตรียมเงินมาไม่พอสำหรับ2ที่นะคะ
นี่ตรงนี้นะฮะ
เนี่ยสุดท้ายคือตกลงกันอยู่นานมากเพราะลูกสาวก็อยากกินชาบูมากแต่พ่อก็ไม่รู้จะยังไงดี
วันเกิดลูกสาว
วันเกิดลูกสาวค่ะสุดท้ายพนักงานไปบอกเจ้าของร้านว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
คือทีแรกเนี่ยก่อนที่พนักงานจะไปบอกเจ้าของร้านเนี่ยพ่อลูกตัดสินใจว่าพ่อบอกเอางี้เถอะลูก เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกินกันก็แล้วกัน
ใช่เพราะว่าคือลูกสาวเองก็เห็นใจคุณพ่อเหมือนกันถ้าเธอจะนั่งกินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยไงคุณพ่ออุตส่าห์พามาจังหวะจะลุกออกจากร้านอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ อืม
พนักงานเนี่ยในจังหวะเนี้ยพนักงานก็เลยลูกสาวตัวนี้เดียวเอง
เนี่ย หนูน้อย
พนักงานไปบอกเจ้าของร้านว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอุ้ยเจ้าของร้านน่ารักมากนะ
อืม ครับ
เขารีบเดินออกมาบอกว่าไม่ต้องออกไปค่ะคุณพ่อนั่งทานเลยทานทั้งคู่ทานฟรีไม่คิดเงิน
ฟรีทั้งพ่อและลูก
แล้ววันเกิด ใช่แล้ววันเกิดน้องปีหน้าพามาอีกนะคะโอ้โหคนชื่นชมกันเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ เห็นบอกเจ้าของร้านบอกวันเกิดคุณพ่อก็มาได้นะ
ใช่ คือทั้งคุณพ่อและทั้งน้องอ่ะร้องไห้ขอบคุณเจ้าของเลยอ่ะ
นี่ เห็นไหมนะทางร้านมาบอกละ บอกไม่เป็นไร
ค่ะ เนี่ย
นี่ให้นั่งทานกันเถอะ
คุณน่ารักจริงๆคือน่ารักทั้งคุณพ่อน่ารักทั้งเจ้าของร้าน
โอ้โห
นี่ค่ะและทั้งคู่ก็ได้กลับมาทานชาบูกันนะคะร้านนี้ชื่อว่าฮัลโหลชาบูค่ะอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
ครับ
เจ้าของร้านคือคุณพานุมาตรเป็นคนโพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้เองเขาบอกว่าโอ้โหนอกจากคุณพ่อลูกสาวจะร้องไห้ขอบคุณแล้วพนักงานในร้านอ่ะร้องไห้น้ำตาแตกอีกแล้วเห็นนี่ไหมคะ
อา
เจ้าของร้านน่ารักมากบอกให้พนักงานอ่ะแอบไปซื้อเค้ก
อ๋อ
แล้วเอามาเซอร์ไพรส์ให้น้อง
หลังจากรู้ว่าวันเกิดหนูน้อยคนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เลยจัดเต็มให้เลย
จัดเต็มให้เลยให้ทานฟรีแล้วไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้อีกด้วยค่ะ
โอ้โหดูสิ อิ่มอกอิ่มใจ
มันอิ่มใจจริงๆนะมันไม่ได้อิ่มแค่ท้องอย่างเดียวอะค่ะ
ครับ
ทุกคนแบบ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อื้อฮือ
พ่อคือแบบ เนี่ยพ่อยกมือปาดน้ำตาเลยอะ
โอ้โห คือคุณพ่อเขาก็ได้ดูแลลูกสาวตอนกินปิ้งย่างอะนะชาบูอะนะ
เขาบอกป้อนลูกพยายามแบบทำให้ลูกลวกให้ลูกแล้วก็ป้อนให้ลูกทานอย่างเงี้ย
อา
เนี่ยเราก็กอดกันเห็นไหม
โอ้โหดูสิ
เนี่ยพนักงานก็นั่งน้ำตาตกด้วยความแบบอิ่มใจด้วยความ ดีใจตื้นตันใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
เราก็เลย ส่งผู้สื่อข่าวลงไปที่ร้านนี้เลยฮาโหลชาบูนะคะเพราะคนแชร์คลิปนี้ชื่นชมกันเยอะเหลือเกินร้านนี้อยู่ที่ตลาดชุมแสงค่ะ ไปถึงเนี่ยเขาบอกอุ้ย ลูกค้าเพียบเลยนี่ร้านนี้ร้านนี้ฮัลโหลชาบูเนี่ยนะคะ
อา
ได้คุยกับคุณพานุมาเจ้าของร้านและเจ้าของโพสต์เรื่องนี้แหละเธอบอกว่าเพิ่งเปิดร้านเองนะเพิ่งเปิดได้5
ครับ
เดือน
อืม
และที่โพสต์เรื่องราวนี้ลงไปเพราะว่าประทับใจความรักของพ่อลูกคู่นี้จริงๆแล้วเธอเองก็รู้สึกว่ามีความสุขด้วยที่ได้ช่วยเหลือเขา
ครับ
ก็เลยอยากจะเก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นความประทับใจพนักงานทุกคนที่อยู่ในร้านวันนั้นก็ประทับใจและมีความสุขเหมือนกันได้เห็นความรักของพ่อที่มีต่อลูกแบบนี้เนี่ยแหมน้ำตามันก็พานจะไหลออกมาเหมือนกัน
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะรู้ว่า
ดีใจเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่โพสต์เรื่องราวไปก็ไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะแค่อยากจะเก็บเป็นความทรงจำของตัวเองก็เห็นว่าคนเข้ามาชื่นชมกัน
ครับ
ตั้งใจจะมาทานแต่แบบแค่เงินไม่พอ
เยอะเลย
จริงๆคือไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะรู้ว่าเขาเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่เขาอยากทานของเราเขามีเงินมาไม่ใช่ว่าเขามาขอทานคือเขามีเงินมานะคะมาตั้งใจจะมาทานแต่แบบแค่เงินไม่พอเพราะเขารู้ว่าลูกเขาแบบอาจจะคิดว่าลูกเขาไม่เสียเงินแต่ด้วยความสูงน้องอะคือถึงเกณฑ์เสียเงินแล้วเขาก็กำลังจะลุกออกจากร้านไปแล้วเขาแบบอาจจะเตรียมเงินมาไม่พออะไรเงี้ยเราก็คิดแต่แบบว่าลูกค้าจะไปแล้วไปเรียกลูกค้ามานั่งทานเลยไม่เป็นไรไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรก็ทานไปเลยแล้วเผอิญก็มารู้ว่าเป็นวันเกิดน้องอีกเราก็เลยแบบให้น้องที่ร้านวิ่งไปซื้อเค้กมาให้ก็เซอร์ไพรส์น้องไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็คิดว่าแบบเขาตั้งใจมาอุดหนุนเราแล้วเขากำลังจะออกไปก็แบบด้วยว่าเงินไม่พอก็เลยให้ไปเรียกกลับมาทานแค่นั้นเลยค่ะดีใจมากค่ะยิ่งเห็นแบบคน
ตกใจด้วย
แชร์เยอะแล้วมาขอบคุณแทนแบบคุณพ่อกับน้องแบบเยอะมากๆเราก็แบบ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ว่าแบบอาหารมื้อนึงสำหรับเราเราคิดว่าแค่อาหารมื้อเดียวแต่แบบสำหรับบางคนคือทำให้คนอิ่มทั้งประเทศเลยไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้ค่ะก็ดีใจมากๆ
อื้อฮือแล้วที่ร้านเนี่ยบอกว่าก่อนที่ตอนคุณพ่อกับลูกสาวทานเสร็จอะ
คือ ค่ะ
แล้วทางร้านไม่ได้คิดสตางค์อะไรอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก่อนจะไปเนี่ยบอกกับพนักงานนะ
ค่ะ
บอกถ้าแม่น้องเบลล่าอยู่เนี่ยคงจะดีกว่านี้
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคุณแม่ ไปไหนแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเอาเป็นว่ามีคนสองคนคุณพ่อกับลูกสาว
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่า ทางร้านเนี่ยคิดค่าอาหารต่อหัวคือ239บาท
ครับ
ส่วนเด็กที่สูงเกิน100เซนติเมตรเนี่ยจะราคา139บาท
ครับ
ถ้าสูงไม่เกินเนี่ยทานฟรีพอดีว่าน้องอ่ะส่วนสูงเกิน100เซนติเมตรแล้วไงคะคุณพ่อก็เลยเตรียมเงินมาไม่พอ
มันก็เลยต้องมีราคาคุณพ่อ ราคาคุณพ่อแล้วบวกเด็ก
ใช่ คุณพ่อคงเตรียมมาแค่ราคาของคุณพ่อคนเดียวอะค่ะ
ครับ
ลองฟังพนักงานในร้านวันนั้นหน่อยดีไหมคะ
พาน้องมา พ่อน้องเขา เงินไม่พอค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาขอรอข้างนอกได้ไหมให้น้องเข้ามานั่งทานคนเดียวแล้วทีนี้พี่เจ้าของร้านเขารู้เขาก็เลยแบบว่า ให้มานั่งทั้งสองคนเลยแล้วทีนี้พ่อเขาก็บอกว่าดีใจได้จังเลยที่ได้ฉลองวันเกิดให้ลูกแล้วแล้วทีนี้พี่เขาก็รู้ว่าวันเกิดน้องพี่ก็ให้ไปซื้อเค้กมาให้น้องอะค่ะแล้วก็ พอตอนเช็คบิลอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกเขาว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องเจ้าของร้านก็ให้ทานฟรีค่ะเวลาที่ว่าเขานั่งทานค่ะเขาป้อนลูกเขาตลอดเลยแบบมอบความรักความอบอุ่นให้น้องได้ดีมากอะค่ะ
นี่ค่ะจริงๆเราก็อยากจะไปพูดคุยกับพ่อลูกคู่นี้เหมือนกันนะแต่ว่าคุณพ่อบอกว่าไม่ได้อยากออกสื่ออะไร
ครับ
นะคะเขาเป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ
Happy Birthday นะจ๊ะน้องเบลล่า
น่ารักมากเลยนะคุณพ่อออกมาก็กอดลูกเห็นไหม
ขอบคุณจริงๆฮะเจ้าของร้านคุณพานุมาตรนะฮะฮัลโหลชาบูที่ระยองนะ
ค่ะฮัลโหลชาบู
นี่ขนาดพนักงานที่ร้านเล่าให้เราฟังเนี่ยคือเล่าไปน้ำตายังแทบไหล
ใช่ค่ะ
เอาทุกผู้ชมครับ